เอาละครับและนั่นนะฮะคือภาพความประทับใจของพวกเขา เอ เอฟ ซี และผู้ชมคงอาจจะจำได้วันที่พวกเขามากันวันแรกๆจนถึงวันนี้มันแก่กันแล้ว
อืม ใช่
สี่ห้าปีผ่านไป
มันเป็นแค่อายุแค่ตัวเลข
เหมือนฉันเนี่ยเพิ่งเข้าวงการมาสามปีฉันยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ทำงาน้เลย
โอ สิบสามปีดิพี่
สามปี ใช่เหรอคะ
ฉันกี่ปีแล้วแกทายสิ
สามปีนี่คือรอบแล้วรอบวนมาสามปีแล้ว
หกปี หกปีหกเจ็ดปี
หกเจ็ดเองเหรออุ้มมึงยังดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
กูนับแล้วกูสิบเอ็ดแล้วอะ
จริงเหรอแสดง
ตั้งแต่ไฮโซมันแฉแต่เช้าเจ็ดปีแล้วอะ
เออว่ะ เออว่ะ ใช่
อ่า
กี่ปีอะน่ะว่าไป
แก่จังเลยอ่ะ
มา
แต่หน้าเนี่ยมันก็ยังเด็กน้อง
อันนั้นนั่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 นนะ
ให้มี ฉันสัมภาษณ์ตั้งแต่ เอ เอฟ แรกยันมา เอ เอฟ แปด เนี่ย
เออว่ะนาน
อ๋ออีนี่ออกจากบ้านปุ๊บก็มาสัมภาษณ์กับฉันคนแรกนะ
ใช่ใช่กับพี่กิตเนี่ย
ไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้เรื่องพวกนี้อ่ะ
เออ อดีตจะพูดนะ คุณบ้าเหรอฮะ
เดี๋ยวเอาไปพูดกันหลังเวทีไหม เอาร้องเพลงก่อนไหม
ฝากฝากฝากคอนเสิร์ต
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงรอรอ
เดี๋ยวก่อนค่อยร้อง
เดี๋ยวฝากก่อน
รอ
ฝากฝากให้เขาดาวน์โหลดมึงเอาไหมยอดดาวน์โหลดอ่ะ
เอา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 
ดับเบิลยูดับเบิลยูดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะคะเพลงพระแพงนิสัยไม่ดีนะเพลงตั้งชื่อเพลงว่าอะไร
รสชาติความรักครับ
ค่ะพบกับเราสองคนนะสำหรับพรุ่งนี้วันที่ หก พฤษภาคมนะคะมี เอ็ม วี ของพระแพงออกมาแล้วนะคะฝากด้วย
เอฟสี่ คอนเสิร์ต เอฟ สี่คอนเสิร์ต
เอฟซีคอนเสิร์ตวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
ครับผม
อ่ะเร็ว
มึงพูดเหมือนห้ามดื่มเกินมาสองขวดเลย มึงจะรัวไปไหนเนี่ย
เอาคอนเสิร์ตฝากอะไรหน่อยสิเร็ว
มึงจะรัวไปไหนเนี่ยฮะอ่ะฝากคอนเสิร์ตไปแล้วฝากเพลงไปแล้วอ่ะมา
ฝาก
เออ
ก็ฝากด้วย
ไม่ฝาก
ฝาก
แล้วกันครับ
คอนเสิร์ตอ่ะฝากก่อน
ฝากไปแล้ว
เอฟ สี่ นะครับพวกเราคิดถึงทุกคนมากนะครับอยากให้มาเจอกันเยอะๆนะครับผมอันนี้มันขำค้างอยู่เลยนะครับผมก็คิดถึงกันมากก็มาเจอกันได้ครับสิบกรกฎาคมครับ
อืม
เอฟ สี่ดีเซครับผม
ครับ ครับ
อ่า
อ๋อนะวันนี้ขอบคุณนะทางทรูมิวสิกด้วยที่
ครับ
ค่ะ
วันนี้ส่งพวกคุณมา
ทูแฟนตาเชีย
ทรูแฟนตาเชีย
yeah
ที่ส่งพวกคุณนะฮะให้พวกเราเผาขนซะ เต็มที่
เอาคนจนพี่เขาไม่ได้พูดกับหนูเลยเนี่ย
อ่ะคุณอ่ะคุณพูดนะอ่ะพูดไป
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วพี่ถามไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะคุยแล้ว
เทป
อุตส่าห์จะมีคนหล่อๆอยู่ใกล้ชิดหนูนะน้อยครั้งมากเลย
เดี๋ยว
เออ
นะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันข้างนอก
เออ
อ๋อ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกับเพลงอะไรนะฮะ
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีกับของคุณพระแพง
ค่ะ
ดาวน์โหลดยังไงนะฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม
ดาวน์โหลดเยอะๆตอนที่มีข้าวกิน
ไม่มีดอกจงดอกจันไม่มีเหรอฮะ
ดอกจันจำไม่ได้ค่ะ
นะ
ครับผมก็ไปดูเอาไปดูเอา
คุณคิดว่าถ้าประชาชนเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตก็จะได้เพลงเนี่ยทำยังไงฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ หนูรู้แล้วหนูจำได้แล้ว
อ่ะ
ใช่
เซนนะไปที่กดสอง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 โทรออกแล้วโทรบอกโอเปอเรเตอร์เลยว่าขอเพลงพระแพงนิสัยไม่ดีเป็นเลย
ครับผม
เออ
ถ้าพระแพงเพลงพระแพงช้าก็รสชาติความรักก็ได้ครับผม
มันก็ดาวน์โหลดทั้งสองเพลงก็ได้ช้าเร็วอะไร
เออ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตบัตรเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้ว
อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น นะคะ เปิดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม เราก็ไปจองกันแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะคะ พวกเราจะจะจะตั้งใจทำงานแล้วก็โชว์มันเป็นอย่างดีนะคะ
เออเออไม่มีใครแย่งพูดแล้วล่ะ
วันนี้ขอบคุณนะฮะทั้งคุณต้อลแล้วก็คุณพะแพงขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณเอิร์ธด้วยนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันในรายการ
ครับ เอามาด้วยเหรอเนี่ยมาด้วยเหรอ
ก็ใช่ยังงงอยู่นี่ไง มันไม่ทันเลย
อ่า
เอาละฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาฝนตกนะฮะดูแลสุขภาพกันหน่อย
ครับ
ซักผ้าซักผ่อนก็ต้องระวังกันหน่อยตอนนี้สักสองสามวันนี้จะมีฝนตกทุกพื้นที่เลย
ครับผม
คอนเสิร์ตวันที่สิบกรกฎาคมฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมีแอร์ไม่เป็นไรมันอยู่ใน indoor
อ่าอยู่ในร่มอยู่ในร่ม
เอาละครับเราขอส่งท้ายด้วยเพลงนิสัยไม่ดีจากพระแพงครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นอนก็ว่าไม่ดีทำอย่างเงี้ยก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันว่าจะให้เป็นเหมือนใคร พูดก็ไม่เข้าใจกี่เหตุผลที่ฉันพูดไปสิ่งที่ฉันเป็นไม่เดือดร้อนใครแต่ทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเลย หรือว่าเธอลืมว่าตอนพบกันว่าฉันเมื่อวันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีก็ยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไรพูดมาสักคำที่เธอไม่เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ทำตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ได้เท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล โอ้ปั๊บปะระปั๊บปะบาระปะ